รถสวยเข้าใหม่มีมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้สีขาวมุกซะด้วย เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Premium รถปี ยี่สิบสี่ ไมล์แค่หมื่นเดียวกับราคาที่หายไปจากป้ายแดงพอสมควรนะคันนี้ เหลือนำเสนอขายพี่ๆเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รถเพิ่งเข้า สภาพสวยกริปพร้อมใช้ ใหม่ทั้งในทั้งนอก ผมบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้มีมาให้ครบ ใครอยากได้รถเก๋งซีดานใช้งานสักหนึ่งคัน คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปเต็มของพี่วีจัดให้สำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium คันนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับ กลับมาพบเจอกับพี่วีอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปกับรถสวยๆของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้พี่วีอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก แต่ถ้าอยากพบเจอพี่วีตัวเป็นๆรบกวนเข้าไปที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ วันนี้พี่วีมีมานำเสนอหนึ่งคันนะ ต้องบอกเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ สดๆร้อนๆเลยนะป้ายยังเป็นต่างจังหวัดอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ทุกคันแน่นอน ในส่วนของรถคันนี้ผมมีมานำเสนอ รถเป็นรถมือเดียวออกป้ายแดงนะ คุณสุภาพสตรีใช้เป็นมือแรกนะครับผม ผมกำลังพูดถึงเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Premium ตัวรถปี ยี่สิบสี่ เกียร์ออโต้สีขาวมุกสภาพสวย เลขไมล์แค่หมื่นเดียว กับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ด้านหน้าของเจ้า Toyota Yaris Ativ ด้านหน้าไฟหน้าได้มาเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Full แอล อี ดี ด้วยนะ และมี Daytime Running Light มาให้ด้วย กล้องรอบคันคันนี้มีมาให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้เช่นกัน ชุดกันชนหน้าฝากระโปรงหน้า และชุดกระจังหน้าเป็นสีดำ gloss black ตัดกับตัวสีขาวมุกสวยมากๆ ผมบอกเลยคันนี้ และที่สำคัญครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กดรายเดิมๆติดตั้งจากโรงงานมาให้นะครับ แม็กเป็นขอบ สิบหก นิ้ว รัดมากับยางดันลอปพร้อมใช้พร้อมเดินทางแน่นอนนะครับ รถคันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะทุกอย่างได้ของเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับ กระจกรอบคันเป็นโตโยต้าเดิมแท้แน่นอน กล้องบันทึกหน้าคันนี้มีมาให้ด้วยนะ ผมชี้ให้ดูด้านนอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าเดินสายจากโรงงานโตโยต้ามากล้อง Air Dash มีมาให้นะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยคันนี้มีมาให้ครบแน่นอน เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง รถรถตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นสีขาวมุกนะ และที่สำคัญสภาพกริปมากๆ รถยังไม่ได้ผ่านการเก็บสีอะไรมาเลยนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานมาเลยนะ สวยเห็นไหมพอเจอแสงกระทบเนี่ยสีสม่ำเสมอกันทั้งคันแน่นอน กุญแจคันนี้เป็น Keyless Smart Entry นะ ซ้ายขวาสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เปิดประตูได้จากประตูเลยไม่ต้องกดรีโมทด้วย ด้านท้ายครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะ แอล อี ดี Light Guide แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยแล้วก็รมดำด้วยเซ็นเซอร์รอบคันด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดนะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังชายกันชน สเกิร์ตเนี่ยเป็นลักษณะของตัว diffuser ไล่แรงอากาศด้านหลังด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้มาให้คุ้มมาให้คุ้มมาให้ครบเลยนะครับ ลักษณะของตัวถาดท้ายด้านล่าง ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะครับ เป็นลักษณะการปิดเปิดแบบนี้นะ แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆครับ ตามสไตล์ของรถรุ่นใหม่ๆ ตัวนี้จะไม่มีล้ออะไหล่มาให้แล้วนะครับ จะเป็นอุปกรณ์แยกชิ้นส่วน แยกกั้นส่วนแบบแบบนี้นะครับ เอาไว้เก็บของด้านหลังได้ แต่เป็นโครงสร้างเดิมแท้ๆรอบคัน ผมขออนุญาตแง้มหัวน็อตให้ดูนะครับ เห็นไหมซ้ายขวาเป็นแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้น ฝากระโปรงทุกอย่างนะครับ รอยฟิลเลอร์ เป็นรอยฟิลเลอร์เดิมนะครับ เห็นไหมว่าลักษณะของเม็ด spot ทุกอย่างชัดเจน และที่สำคัญผมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ไฟท้ายไทโคอิโตะแบบนี้เลยนะครับ ของเดิมของแท้แน่นอน ลักษณะการเก็บสายทุกอย่างใหม่จริงๆแหละครับ รถใหม่แค่หมื่นเดียวจะเอามาใหม่กว่านี้คงไม่มีแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียมนะ ผมเปิดให้ดูในส่วนของตัวด้านในรถครับผม อย่างที่บอกไปครับ รถคันนี้เป็นรถการใช้งานน้อยใหม่แค่หมื่นเดียวนะ เปิดเข้ามานึกว่ารถป้ายแดงแน่นอนนะครับ ภายในคอนโซลมีการตัดและบุนุ่มด้วยหนังวัสดุผสมกับผ้า เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาๆนะ อุปกรณ์ที่ให้มากับรถคันนี้ครับ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วแบบนี้ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้หมดนะ ลิงก์กับกล้องถอนด้วย และตัวนี้มีกล้องรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อย แอร์เป็นดิจิตอลออโต้ชุดเสียบในส่วนของตัวชาร์จไฟมีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาตัวชุดเกียร์เป็นออโต้แบบนี้ เดินด้ายสีเทาๆ หุ้มหนังเรียบร้อย เบรกไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ ตัว Ambient Light สามารถปรับเฉดสีของตัว Color ตรงนี้ได้นะครับ เปิดความสว่างได้ด้วยนะสำหรับรถคันนี้เบาะเห็นไหมเบาะเป็นเบาะหนังผสมกับวัสดุผ้า ซึ่งทำให้ลักษณะการนั่งการโดยสารกระชับมากขึ้นและนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะ ลักษณะของตัวฝ้าเพดานด้านบนสะอาดสะอ้านทุกจุด ลักษณะของตัวพวงมาลัยอยากให้ดูจริงๆ สวยและใหม่จริงๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหมพวงมาลัยหนังเดิมเลยนะ เป็น multifunction แยกซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญหน้าจอมาตรวัดเป็น ที เอฟ ที เต็มระบบแล้วนะ ไม่มีเข็มในส่วนของตัวเข็มดิจิตอลมาให้เรากวนใจแล้วนะ นี่เป็น ที เอฟ ที เรียบร้อยครบเซตเลยนะครับผม นี่แถมให้อุปกรณ์ที่เขาออกแบบเพิ่มเติมมาชุดวางแก้วตรงนี้สวยมากๆ และดีมากๆนะครับ ประโยชน์เกิดมากๆเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้มีป้องกันการชนคันข้างหน้าให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ Auto Start Stop มีครบหมด รถคันนี้เป็นรถที่พี่ๆมองหาแน่นอนนะครับ ในส่วนของรถพื้นที่การใช้งานที่เป็นรถเก๋งซีดาน ผมขออนุญาตโชว์ห้องเครื่องด้านหน้าให้กับพี่ๆได้ชมนะว่ารถในส่วนของตัวมิติด้านนอกด้านหลังด้านในเห็นไหมสวยทุกจุดนะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยตึงครบทุกจุดเลยนะครับ ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ สอง จุดนะ เบาะด้านในสะอาดสะอ้านครบทุกตำแหน่ง ขออนุญาตโชว์ห้องเครื่องหน่อยนะครับ เปิดสตาร์ทเครื่องให้กับพี่ๆได้ชมด้วย แล้วก็ให้พี่ๆเห็นงานโครงสร้างของเจ้ารถ Toyota Yaris Ativ คันนี้สักหน่อย นี่ครับผมเปิดฝากระโปรงให้ดูโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่างานโครงสร้างเราสวยจริงๆ เริ่มต้นจากชุดแก้มครับผม ฝั่งซ้ายปั๊มโลโก้ Toyota ชัดเจนนะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับแน่นอนครับ เห็นไหมไล่ขึ้นไปฝากระโปรงครับ หัวน็อตไม่มีไขแน่นอนเดิมๆไล่ขึ้นไปครับ รอยพับสองตัววัสดุโลหะที่เป็นฝากระโปรง และนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ mark ตำแหน่งเดิมถูกต้องชัดเจนรอยฟิลเลอร์รอยฟิลเลอร์เดิมกดไปแล้วมีรอยเล็บแบบนี้ของแท้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงหน้าปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ไล่ขึ้นมาดูหัวน็อตฝั่งขวามือครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ทั้งบนและล่างด้วย ลักษณะของตัวแก้มฝั่งขวาก็ปั๊มโตโยต้าชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่มีการไขไม่มีการถอดแน่นอน ของเดิมสวยๆ ไฟท่าซ้ายขวาเป็นของเดิม และตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไปด้วยนะครับ air conditioner ทำงาน เต็มประสิทธิภาพมีไอน้ำแบบนี้นะครับ ระบบการทำงานของตัวรถใช้งานได้ตามปกติเลย ตัวป้องกันความร้อนสะอาดสะอ้านทุกตำแหน่ง ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ ใช้งานเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งจุดสอง คันนี้ผมแนะนำนะครับ รถปี ยี่สิบสี่ ไมล์แค่หมื่นเดียว กับราคาตั้งขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน พี่ๆสนใจรถคันนี้นะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆเท่านั้น โอ้โห ราคานี้เร้าๆแน่นอนได้ออปชั่นมาครบๆแบบนี้ และที่สำคัญได้สีขาวมุกด้วย หายากสุดๆนะคันนี้นะ ถ้าใครสนใจรบกวนติดตามและกดถูกใจให้กับพี่วีด้วย และโทรบนเบอร์ที่พี่วีทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือด้วยนะ เบอร์นี้โทรได้ทั้งโทรทั้งไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับประกันได้เลยนะครับว่ารถสวยๆ คันนี้เป็นของพี่ๆแน่นอน ตัดสินใจไวได้ไปครอบครองแน่นอน เพราะรถสวยๆ แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของพี่วีด้วย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่พี่วีมีมาเสิร์ฟแบบนี้ถึงบ้านทุกๆวัน รับประกันว่าสวยเกรด เอ ทุกคัน ใครอยากเจอพี่วีตัวจริงๆ ตัวเป็นๆพบเจอได้ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ พี่วีประจำการอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ของบริษัทเพชรยนต์ ผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะครับ ฝากเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียมปี ยี่สิบสี่ คันนี้ไว้ด้วยนะครับ รับประกันได้ว่าสวยบาดใจจริงๆเลยจ้า ขอบพระคุณมากครับผมที่ติดตามรับชม และกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ